เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับ 10 โมงกว่านะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีตัวใหม่นะครับที่จะมารีวิวนะครับแล้วก็มาสอนเล่นนะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าใช้ skill เนี่ยไม่ต้องรอลูกไฟนะครับหรือพลังงานนะครับสามารถใช้ได้ฟรีๆนะครับ skill ulti นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ skill เนี่ยแรงที่สุดในเกมหรือในเซิร์ฟจีนนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมและสามารถต่อยพวกตัวแท้งเนี่ยทีเดียวเนี่ยตายได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมนี่หลายคนก็ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าราชาเกลืออย่างผมเนี่ยเติมที่ไหนนะครับคุ้มง่ายและปลอดภัยที่สุดนะครับแนะนำเว็บ cgcthailand นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่เติมง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะวิธีเติมนะครับก็ใช้แค่ True Wallet นะครับผมกับ UID และ SID เท่านั้นเองนะเนี่ยครับเราก็เข้ามาที่ True Wallet นะครับผมและเลือกที่มันเขียนว่าส่งซองของขวัญนะครับใส่ยอดจำนวนเงินนะครับติ๊กเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับกดสร้างซองจดหมายเลยครับปึ๊บแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับปึ๊บก๊อปลิงก์นะครับจากใน True Wallet เมื่อกี้นะครับเอามาแปะนะครับผมและกดยืนยันการทำรายการเลยครับนี่สำเร็จแล้วครับเราก็จะได้เครดิตมาเติมเกมแล้วนะครับตัวที่ผมบอกเนี่ยก็คือเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมนี่เลยครับโอ้โหอย่างเท่ครับลำพังตัวมันนี่ก็เท่อยู่แล้วนะผมกล่าวว่าถ้าผมยังเล่นอยู่นะตอนนั้นนะเดี๋ยวผมจะเก็บตั๋วสุ่มให้ได้นะฮะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยเป็นสายเทคนิคนะครับผมเป็นคลาสฮีโร่นะครับโดย skill ทั่วไปของมันเนี่ยของเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นการทำการโจมตีนะครับเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ 130% พลังโจมตีนะครับ แต่ความเท่ของมันเนี่ยก็คือมันสามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับมันจะมี2ร่างนะครับสำหรับเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนนะครับในการใช้ skill นะ จะมีร่างที่ใช้มือเนี่ยบีบคอนะครับผมแล้วก็ร่างที่ใช้ถือดาบนะครับโคตรจะเท่นะครับร่างนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วส่วน skill ulti นะครับอันนี้เนี่ยดีมากครับดีโคตรๆเลยใช้ ulti แบบไม่ต้องพึ่งนะครับพลังงานนะหรือที่เป็นลูกไฟนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้ลูกไฟประมาณ2ลูกใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้นะครับทำให้สามารถใช้ ulti เนี่ยของเพื่อนๆในทีมเนี่ยได้มากขึ้นอีกนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะ ulti เนี่ยก็จะเป็นการโจมตี3ครั้งนะครับและทำให้เป้าหมายฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะนะเหมือนกับทัตสึมากิร่าง2นะครับที่เป็นลูกกลมๆนะครับเวลาตีเนี่ยมันก็จะระเบิดออกนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่แรงมากๆนะครับสามารถทับซ้อนได้สูงสุด3ครั้งนะครับผมและยังไม่หมดเท่านี้นะครับแถมยังลบเกจพลังงานอีกด้วยนะครับผมเกจพลังงานคืออะไรนะครับเกจพลังงานเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่เป็นหลอดลูกไฟนะครับผม1ลูกไฟเนี่ยมันก็จะใช้ 1,000 พลังงานเกจใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยมันจะลดนะครับมันจะลบ500เกจพลังงานของฝั่งตรงข้ามนะครับก็เท่ากับว่ามันต้องใช้ skill หรือว่าตีนะครับให้ครบ 1,000 เกจนะครับถึงจะได้1ลูกไฟมานะครับผม อ่ะมาต่อที่ skill ต่อไปนะครับ skill ต่อไปเนี่ยจะเป็น skill passive นะครับ เมื่อเริ่มสู้เนี่ยจะเพิ่มค่าต้านทานนะครับ 40% ให้เพื่อน 2 รอบนะครับแถมลด damage ที่ไม่ใช่คีลงด้วยนะครับผมและตัวนี้เนี่ย skill เนี่ยมันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียเล็กน้อยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะชอบความไวนะครับก็คงจะไม่เหมาะกับตัวนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะลดความไวนะครับความเร็วของตัวเองเนี่ย 90% นะครับเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเอาง่ายๆคือเป็นตัวตีตัวสุดท้ายของทีมแน่นอนครับผม <laughs> แต่ว่าด้วยความคุ้มของมันนะครับที่ว่ามันตีแรงนะครับมันไม่ใช้ลูกไฟแล้วก็ มันมีพวก skill ต้านทานต่างๆเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะคุ้มอยู่เลยครับคุ้มแน่นอนครับถึงจะเป็นตัวตีตัวสุดท้ายเนี่ยเราก็เน้นยืนหลังนะครับหรือว่าพยายามอย่าให้โดนตีก่อนแค่นั้นเองครับยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่า skill มันค่อนข้างแรงแล้วหวังผลได้เลยอ่ะคือมันไม่ต้องห่วงแน่นอนในพละกำลังของมันนะครับสำหรับตัวนี้นะผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับและถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับโดน ulti นะและเคลื่อนไหวนะครับ เจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนร่างนะครับเป็นร่างถือมีดนั่นเองนะครับแบบที่ผมกล่าวไปนะครับเมื่อตอน skill ทั่วไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะฮะ มาแล้วครับเริ่มแล้วนะครับอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอายืนหลังนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่โจมตีช้าที่สุดในทีมนะเพราะมันจะลดความเร็ว ของตัวเองเนี่ยลง 90% นะครับ ก็จะทำให้มันต้องยืนหลังแน่นอนครับไม่งั้นเนี่ยถ้าตายก่อนจบเลยนะครับนี่เปลี่ยนเป็นร่างถือมีดแล้วนะครับดูอัศวินขับเคลื่อนฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็เปลี่ยนเป็นร่างถือมีดเหมือนกันนะครับโอ้โหอย่างเท่ครับผมไม่เคยเห็นตัวไหนเท่ขนาดนี้นะฮะ <laughs> โอ้โหปู่บอมใช้พลังของ skill มวยหยงชุนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวรอดูนะครับนี่มันก็จะมีลูกไฟนะที่เป็นอย่างโอ้โหนี่ครับตัดแล้วครับโอ้โหทีเดียวนะครับ ปู่บอมก็ปู่บอมเถอะโอ้โหหน้ากงหน้ากากหวานนี่ก็ไปตามๆกันนะครับผมโอ้แรงจริงๆครับ คือแบบไม่ต้องพูดมากอ่ะฟันแค่คนละทีสองทีนี่ก็ตายแทบหมดทั้งทีมแล้วนะครับโอ้โห สุดจริงครับสุดจริง อัศวินขับเคลื่อนนี่ต้องให้เขาเลยนะ เนี่ยแล้วมันไม่ได้แบบว่ากากๆนะครับมันก็ยังถือว่ามันอึดในระดับหนึ่งนะครับผม นี่อยู่ที่ว่าใครได้เปิดก่อนเปิดหลังเท่านั้นเองครับเพราะว่ามันแรงพอๆกันครับแล้วเป็นตัวที่ skill แรงที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับผมแล้วแรงที่สุดยังไม่เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์ damage skill ulti ของมันเนี่ยแรงที่สุดในเกมอยู่แล้วนะครับและยังสามารถทับซ้อนได้อีก3รอบนะครับ3ครั้งนะครับผมมันยิ่งทำให้ทวีคูณเข้าไปอีกอ่ะคิดดูละกันนะครับนี่ก็เหลือแต่ทัตสึมากิกับทัตสึมากิแล้วนะครับยังดูไม่เต็มอิ่มเลยนะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราไปดูใหม่ดีกว่า มาครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเกมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ อย่างเท่เลยนะครับยืนหลังล่างเลยนะครับรอบนี้ ดูครับอัศวินขับเคลื่อนจะรอดไม่รอดนะครับเจอ กระบองเหล็กนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนบ้างเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์กันเยอะๆหน่อยนะครับผมจะได้รู้นะครับว่าควรเอาตัวไหนมาก่อนดีนะฮะ <laughs> แล้วขอคนละ1ไลค์นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกระทืบไลค์กันให้หนักๆนะให้เกิน100ไลค์เลยนะครับผม นี่อยู่กระบองเหล็กหวดครับเหมือนสกิดอะ <laughs> โอ้จีน้อยก็โหดนะเนี่ยนี่มาแล้วครับปึ้งโอ้โหนี่ขนาดไม่ใช่ร่างถือดาบนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยสกิดเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ย มาแล้วครับ เปลี่ยนร่างเป็นถือมีดแล้วนะครับตอนนี้ถือดาบแล้วนะครับ รอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โหปู่บอมก็ยังอึดอยู่นะครับทำเป็นเล่นไปนี่เจอมวยยงชุนเข้าไปหนึ่งที โอ้ยหมาเฝ้าบ้านครับโอ้พูดถึงผมยังไม่ได้รีวิวหมาเฝ้าบ้านเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดซะหน่อยนะครับ นี่2 turn แรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังดูเชิงกันอยู่นะครับ skill ยังไม่ค่อยได้ผลยังไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างยังมีเกาะนะครับ นี่ไงโอ้โห ฟันเข้าเลยครับทำเป็นเล่นไปนะฟันทะลุเกาะได้นะครับเนี่ยดูเกาะแตกเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ฟันทะลุนะแต่ฟันเกาะแตกนะครับผม เถื่อนเกินนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นยังไงครับ โอ้ยอะตอมิกนี่ก็แรงใช้ได้อยู่ครับ ยุงก็เอาเรื่องนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไป แต่ปู่บอมนี่ค่อนข้างสะกิดนิดนึงครับปู่บอม กระบองเหล็กก็ไม่เท่าไหร่ครับ เอาแล้วครับ รอดูครับรอดูครับมาแล้วครับอัศวินขับเคลื่อนครับ turn อีก turn หนึ่ง turn หนึ่งครับรอดู มาแล้วครับอัศวินขับเคลื่อนยังไงครับจังหวะนี้ โอ้ โหดูครับถ้าไม่มีเกาะนี่หายเลยนะครับกระบองเหล็กหายไปแล้วนะครับ <laughs> หายไปในพริบตานะครับโอ้โหคิดดูครับโหดขนาดไหนอ่ะ ดูดิกระบองเหล็กยังเอาไม่อยู่นะครับโอ้โหไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมาแล้วครับกระบองเหล็กโอ้โหแต่ยุงตีโหดมากครับ ยังตีไม่เข้านะยังตีไม่ทะลุเกาะเลยนะครับ เกาะถือว่าหนามากมีต้านทานอีก จีนอสยังไง ก็ไม่เข้าครับไม่ทะลุเกาะเลย ไปเยี่ยงนี่ครับดูครับ โอ้โห ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โห ยุงตีแรงมาก ตีก่อแตกเลยอะยุงอะเรียบร้อยครับโอ้ยแต่ยุงเอาลงครับ ยุงสามารถเอาอัศวินขับเคลื่อนลงได้นะครับทำเป็นเล่นไปนะครับ โอ้โหดจริงครับประมาณนี้แหละครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ